สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆที่ น่ารักทุกท่านนะครับ
ค่ะ พวกเราสามคนนะคะมาสวัสดีปีใหม่นะคะ ในคลิปนี้ก็พวกเรานำพา คุณปู่กลับสู่แผ่นดินบ้านเกิดกันค่ะ
คลิปคลิปที่แล้วที่เราไปรับมา
ก็
มากลับมาไทยนะครับ ก็ท่านไปรักษาตัวอยู่ ก็กลับมาไทยรอบนึงนะครับ ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็คลิปนี้ก็พวกเราก็ไปส่งท่านกลับบ้านเกิดอีกรอบนึงครับ เพื่อไปรักษาตัวประมาณนะครับ
ค่ะ ท่านกลับแบบถาวรนะคะ ค่ะ
การรักษาตัวที่ญี่ปุ่นก็จะดีมากนะครับผมก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับ ที่เรา นำพานำพาท่านไปรักษาตัวที่ญี่ปุ่นได้นะครับผม
ค่ะ ลองติดตามรับชมดูนะคะ แล้วก็ในทุกๆคลิปที่เราลงด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต้นปีใหม่นะครับ ขอขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่งที่ทำนะครับ ประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะครับที่ทำนะครับผม
ใช่ค่ะ ช่องกินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะคะ ทาง YouTube ขอบคุณทุกการติดตามของเพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ